ลงมาหน้า ถึงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ได้อาวุธแล้วครับวันนี้ ได้อาวุธแล้ว ที่แรกว่าที่ขึ้น หักเอา ปรากฏว่า หมกเมาอยู่สูงโพด
ไม่เอามีซับเอาน้ำซับไปกินเจ้า
ฮะ มันได้หมกเมาแล้วก็จะเมื่อ เมื่อไปเถียงไปนา ไปล่ะ
เออไปจังไหน
เออ
ถุงก็บ่เอามาเฮ้ยโอ้ย
พี่พี่เอาไปได้อยู่
โอ้ยเฮ็ดลิ้นจือสองดอกนี่นะ จืดน้ำไหลเลย
ไฟบกเมา
เฮ็ดลิ้นจือ
แบกบกเมาครับพี่น้องคนแบกบกเมา
ก็เห็นบ่ว่าติ
อืม อืม อยากถ่ายอยากถ่าย อยากถ่ายอยากถ่ายตั้งไหนอย่างไร แล้วแล้วแซงมา
ตีนเจ้านี่
ตกขี้ตุ่มเป้เลยวันนี้แม่
เจ้าถ่ายอยู่บ่ตอนเจ้ามี
ถ่าย เนาะ บ่ได้เบิ่งเว้ย ก็แล่นนี่แล้ว ยานบ่ทันน่ะนะ เลยเฝ้าแห้งซั่นดอก แล่นแบบสิแซงหน้านะ อ่อนซ้อนเนาะแต่มันน้ำสางเนาะ คือสิหายต้มลงเลยเนาะ
โอ้ยงัว
โอ้เขาเขียว เขาเขียวแล้วครับเขาเขียวแล้ว <coughs> อย่างสวยงามเลย หญ้ากับเขา จักสิเป็นแนวใด เกิดแข่งกัน ถ้าน้ำมา ก็คือสิไข่อยู่ ฝนนำนำเขา โอ้พอดีเลยเว้ย โอ้ฝีมือฝีมือ พิตญานี่ละ เกิดใส่ได้อยู่ ปุ่น โอ้ จำจำ จำขนาดเลย หญ้าก็จำคือกัน จักหยังเป็นหยังแล้ววันนี้ บ่จักหญ้าบ่จักเขา โอ้ยนี่ว่ามันบ่นี่มันก็ซัดขึ้น แข่งกับหญ้าอยู่เด้เขาก็ได้ โอ้ฮอดเที่ยงแล้วครับ ฮอดเที่ยงแล้ว ตำแล้วบ่เมา
อืม
อืมหมกเมา หมกเมาตาเขียด ตา
ตากบ
ตากบตาเขียด อืมหมกเมาตาเขียด มาหน้าสิตำบักเมากิน
บ่มี
ว่ามันเก็บบ่ได้บ่แม่นตัวนี้
มาแล้วคุณน่ะ มันน้ำยัง
อืม
ใช่เอาไป เห็นบ่ มืดแท้
อืมบักเมาครับพี่น้องบักเมา
อืม
มื้อนี้สิตำบักเมาเด้มื้อนี้ บักเมาละบักเมาบักเมา บักเมาธรรมศาสตร์
หมาป่า
บักเมาป่าบักเมาหน้า บ่แม่นบักเมาป่า
อืมเอาหน้ากันค่ะโอ้หมาป่ากันค่ะ <laughs> ลุงสน จังสุกบ่บ่เห็นมันสุกจักเทื่อ
เขากินสมส่วนนี้ตำ
มันสุกมันสิเป็นปุ่มเป็นปุ่มจังซี่เลยเด้
อืม
นี่มันเป็นอยู่บ่
<laughs> ตำแล้วก็แซ่บ
แต่มันแหยะ
มันน้อยติล่ะ หน่วยมันน้อยเนาะ
มันมันมันบ่มีมันมีแต่ในเนาะ มันบ่มีมันบ่มีเนื้อ
ในในน้อยๆมัน
อืม
สมบัดนี้
มันมันเมาดูกมันเมาในอัน
สมเป็นสมบัดนี้
เอาเนาะ
ย่องลงกับคูขบๆเลยวะ
อืม โกงเลยเนาะ กำซื่อ
อืม อืม
ๆพอบ่
พอก็พอ
อิ่มอยู่บ่
เอาอีกก็ได้
พอแล้วพอ
โอ้ตำเป็นตะ เป็นตะคมเป็นตะง่ายแต่วะ นุ่มกับเนาะ
อืม กินแต่แต่งเจ้าแล้วนี่
โอ้ส้มเขียว
เข้าใจบ่
บ่ได้กินอยู่ส้มเขียวหรอก ปรากฏว่าบ่อิ่ม เอาก๊อกสอง
กอกสองบ่
ตำหมกเม่าตาเขียดอยู่นะ โอ้ยังหลายเติบอยู่ตัวนี้ ตำมื้อแลงก็เบิดเดะนี่
ทั้งแซ่บทั้งนัวว่าติพี่
แต่กิน กินนำเด็กน้อยบ่ได้เดะนี่ถ้ากินเครื่องขนาดนี้ล่ะ
โอ้ยมันสิกินได้เจ้าคิดว่าสิไปกินนำเขาได้อยู่ซั่นบ่
บ่ได้
พอบ่นี่
พอ พอแล้ว พอแล้ว มันสิย่างบ่ฮอดป่าหน่อไม้เด้อเว้ย
อืม มันทันได้ไปเคลียร์เห็ดอยู่ เห็นสองดอกเลย ย่านเจ้าถ่ากินอันนี้ก็เลยย่างมา มันมีพอได้ป่นบ่บุ
พอพอพอ พอแล้วมือ
อย่าไปเห็นนี่เถอะ นับว่ามันหลายติมันหน่วยหน่อยเนาะ
อืม ในน้อยๆเนาะ โอ้ บัดนี้เราสิกิน
กินหมดบ่ล่ะ
บัดนี้เราสิกินเบิดบ่บัดนี้
เอาเอาไว้บ่น
เอาไว้เอาไว้
เอาหาเด็กหน่อยมันอยาก
อืม มันอยากอยู่แล้ว กินเบิดบ่น้อบัดเนี่ย
เอาเสียรถดีมาพร้อม
เบิดไปแล้ว ถ้วยหนึ่ง ใส่แล้วลุงศรี บ่ได้มาไกลบ่ สิเอิ้นมาเป็นตัวซอยซะนี่
มาไก่เนาะไปฟัง เอา
แซ่บคือเก่า
อืม
อื้อหลายส่ำเก่าเลยตัวนี้
หกหนึ่งสองหกมันยังแสบคือเก่า
ออกคนท้องวาบๆออกคนท้องวาบๆ
โอ้มาเข้า
หมกเม่าสองครกก็มีฤทธิ์มีเดชครับ อาการบ่ปกติแล้วว่าซั่น ขุดหน่อไม้ให้มันแล้วก่อนเด้อสับแหนงให้มันแล้วก่อน หาหน่อหาแหนงให้มันแล้วก่อน จั่งสิพาเมือดอกถ้าบ่ปกติอีหลีก็ได้ สองครกครับเบิ้ลสองครกเลย ตำหมกเม่า
เหยียบเขากันเด้อ